รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเกลียดตัวเองที่พลาดใจ ไม่รู้ทำไมต้อง
คุณพ่อ
ว่ายังไง
คุณพ่อต้องจัดการให้ผม
จัดการอะไร
ผมจะเอาวีด้า
เอ้าอันนี้ผิดเพศตั้งแต่เมื่อไหร่อีกนะแต่งตัวเป็นชะนีขนาดนี้จะไปแย่งอะไรกับเขาอีก
ก็ต้องการวีด้าตอนนี้อยากจะได้วีด้า
ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยเราชื่ออะไร
เล็ก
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 ชื่ออะไรนะ
สลัน
สลันสลันนี่ทำไม
อ๋อสลานสลานสลานส
นี่
ทำแบบ
ลาน
ใหญ่ใหญ่พี่
นี้
อ๋อ
ใหญ่
อะไรใหญ่
ใช่
อะไรใหญ่
เขาชื่อใหญ่
ในเรื่องใน
อ๋อ
แต่
เรื่อง
ในเรื่อง
ว่า
เอาอย่าทะเลาะ
ชื่อใหญ่
เราสวัสดีคุณพ่อก่อนได้ไหม
กันอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหน่อยทำไมแย่งชะนีกันทำไม
สวัสดี
เอ่อเอ่อเอ่อทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อเองที่พ่อทะเลาะกับพ่อของวีดาชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ
เจ็บไส้ด้วยเป็นมะเร็ง วีด้า
วีด้าเขา
คุณพ่อต้องเจ็บไส้ด้วย
แล้วยังไม่ตายอีกเหรอได้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวจงหัวใจยังทำไม
ไม่ผ่าไม่เป็นอะไรหายหมดแล้ว
เหรอหัวใจรั่วหัวใจอะไรออกมาทำไมเนี่ย
คุณเป็นเอดส์ผมผมยังไม่ว่าคำเลย
อ่ะแย่งแย่งแย่งกันหน่อย
วีด้าต้องเป็นของผมคุณพ่อจัดการให้ผมด้วย
ฮะ
ใช่
จัดการให้ผมด้วย
จัดการให้ผมก่อน
อย่าแย่งกันผู้หญิงมีคนเดียว
ไม่จัดการให้ผม
ให้เขาเป็นคนเลือกดีกว่า
ให้ใครเลือก
ให้ตัววีด้าเป็นคนเลือกเองว่าเขาต้องการใคร
อะไรอ่ะ
อะไร
นะ พ่อเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือแหละแต่พ่อทั้งหมดมันเป็นเรื่องในอดีตที่พ่อสร้างมันขึ้นมาเองพ่อต้องขอโทษด้วย
อะไร
แหมพ่อ
ทำไมไม่ใช่เหรอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่แต่ขำพ่อ
นี่ไงวีด้า
ถามเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมไปด้วยเลยยังไม่ได้สวัสดีเหรอ
วีด้า บ้างยัง ถามวีด้าจะเลือกใคร
วีด้าเลือกเลยคุณใหญ่
ตัวใหญ่
คุณใหญ่
เลือกคุณเล็ก
สลัน
คุณเล็ก
เล็ก
แล้วแล้วเนี่ยคะ
พ่อ
พ่อพ่อ
เลือกพ่อแล้วกัน
ไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้เท่า
เห็นไหมล่ะอ่า
ไอ้เท่า
วีด้าอย่าทำอย่าทำเป็นเล่นนะเลือกพ่อเนี่ย
อะไร
เออเลือกพอนี่หนัก
อย่า
เลือกพ่อดิพ่อห้องนะพ่อห้องห้องเออ อ้าวโอเค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเราเลยน้องแยม
น้องแยมน้องแยม
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
น้องแยม
ตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นสนุกสนาน
ใช่
ค่ะ
เลยสรุปว่าจะเลือกใครเนี่ยเอ้ยไม่เอาพระเอกไม่มีเลยมัน
พระเอกไม่ได้มาเขาเนี่ย
อันนี้คือเคยมารายการของเราแล้วครั้งหนึ่ง
เออ เคยแล้ว
เคยแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อละครของพี่ไก่ตอนนี้ไม่
ใช่
นี่โตเป็นสาวมากขึ้น
ใช่ก็
กี่ปีแล้วปีหนึ่ง
ไม่ถึงเลย
ประมาณไม่ถึงปีมั้งคะก็
อายุเท่าไหร่รู้ตอนนี้
สิบเจ็ดค่ะ
เจ็ด
ว้าย
เป็นลูกมดดำได้เลย
โอ้ย
แต่อย่างหนึ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหม
ลูกพี่แหละได้
สวยขึ้น
โอ้ยแล้วขอบคุ
ใช่
โตขึ้นสวย
ณค่ะ
แล้วใครๆก็พูดว่าสวยขึ้น
ขึ้น
อ๋อ
อืม
เนอะเป็นสาว
อ๋ออ๋อ
ใช่ในพวกแบบในพันธงพันทิปที่เขา
อ๋อ
ใช่
ในเน็ตอ่ะเขาบอกว่านางเอกเรื่องนี้สวย
มันเปรี้ยวอยู่ที่การแต่งตัวหรือเปล่าตอนครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยเหมือนกับกระโปโลอ่ะ
ใช่ ใช่อาจจะแบบ
ไม่แล้ว ละครเป็นย้อนยุคด้วย
ไม่ได้แต่ง ใช่ค่ะ
เออเราดู
อืมไม่แต่ครั้งเนี้ยในชีวิตจริงของเขาเองก็ดูแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
อาจจะแบบแต่งหน้าเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ดูโตขึ้น
แต่งหน้าเข้มขึ้นแต่งตัวเยอะขึ้น
คะ ใช่
ถูกไหมฮะ
ตามตามลุค
ยิ่งโตยิ่งสวยจะไม่เหมือนบางคนนะ
ทำไม ทำไม
ดูดิ
อันนี้มันไม่ได้ยิ่งโตอันนี้แก่แล้วมันไม่ได้ยิ่งโตโตนี่คือความกว้าง
สวย
อ่าอ่า
แล้วนะ
เขาบอกว่ายิ่งโตนี่ยิ่งสมองแบบว่าเชื่อคนง่ายขึ้นง่ายขึ้นใคร
สมอง
ใครให้ทำอะไรทำหมดเลย
ไม่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กไงแล้วเขาอยู่ที่กองถ่ายอย่างเงี้ยเวลาพี่ๆเขาให้ทำอะไรเราก็จะทำตามใช่ไหมฮะ
ก็ก็ทำตาม
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เอ่ออะไรนะพระเอกขี่หลัง
เอ่อ อ๋อใช่พี่ชูจะแบบให้ทำอะไรหนูก็ต้องทำอ่ะอย่างเช่นแบบเออ
ทำไมพระเอกต้องมาขี่หลัง
อยากได้รูป
อยากได้รูปแค่นั้น
เห็นแล้วอยากได้อยากถ่ายรูปเฉยๆ
แล้วเราก็ต้องยอม
ใช่แล้วคือแบบ
แต่เราเป็นนางเอกนะ
ไม่
พี่ชูจะถ่ายรูปเลยให้พระเอกขี่หลัง
ใช่อยากได้แบบรูปแบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสร้างภาพอย่างเงี้ยเหรอละครเรื่องนี้สร้างโปรโมทกันวิธีนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ จริงๆเราไม่ได้รักกันเลยเกลียดกันมาก
เหรอ
เราเล่นเหรอนะคะ
เออ
โดยการให้พระเอกมาขี่หลังนางเอกแล้วแบกขึ้นบันได
แล้วก็ถ่ายรูปส่งข่าว
ใช่
แล้วก็บอกว่าต้องยืดเส้นยืดสายก่อนเข้าฉากอีก
ใช่ก็อาจจะแบบอ่า ช่วงแรกๆก็ให้แบบกระตือรือร้นนิดนึงก็กระโดดกระโดดกระโดดอะไรอย่างเงี้ย
กระโดดยังไงคะ
ก็กระโดดกระโดด
กระโดดอย่างเงี้ย
ให้ตื่นไงให้
ใช่ให้
เพื่อ
ตื่น
ตื่น
อะไร
ใช่ไหม
จะได้ alert อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกให้ให้เขียนชื่อตัวเองโดยการอะไรนะใช่ป่ะเขียน
เออไหนทำไปดูสิ อ่ะเขียนคำว่าโอสิ
อ๋อ
ทำไปยืนข้างหน้า
อ่ะยืนข้างหน้า
เอายืนข้างหน้า
ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า
ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า
เลยเหรอโอเคได้ขอโทษค่ะ
เขียนคำว่าโออ่ะโอ
อันนี้เล่นๆค่ะไม่ได้เอา
เออเขียนชื่อตัวเองสิ
เอาชื่อ
เอางี้ป่ะ
แยมแยม
อะไร
เออแยมดีกว่า
เอาเอาพี่บอกให้แล้วกันชื่อภัคจีราเป็นแม่แสนดี
โอ้โห
อ่ะ เนี่ยภัคจีราเป็นแม่แสนดี
นี่เขาเรียนอินเตอร์
เขาเรียนอินเตอร์
เขาเรียนสะกดไม่เป็นเขาจบแยมเนี่ยแยมแยมให้สะกดแยม
เขียนได้ไหม ก็เขียนก็พิมพ์เขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขียนภาษาอังกฤษอ่ะแยมเอาแยมก็ได้อ่ะแยม
แยมอ่ะอ่ะแยมก็ได้
แยมแยม
ก็ ก็ตามตัวอาย
ไหนอ่ะ
ก็อย่างงี้จะแหละ
อ๋อ
ยอยา
เออ
อ๋อนี่เป็นการยืดเส้นยืดสายก่อน
เนี่ย
เออใช
เข้าฉาก
เอ่
ค่ะ
อ
นี่มันคือการเรียน
แล้วค่ะ
acting อย่างหนึ่งป่ะอาร์ตเราไม่เคยเรียน
มันเหมือนทำมันเหมือนทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหม
ไหนคุณทำดิคุณทำดิคุณทำดิ
ผมว่าต้องนี่ถ้าเอวพิวๆต้องโอมานี่
ไม่ค่ะ
เอาโอพี่เอาโอลองดิ
ได้ดิ
ถ้าโอโอโอ
เขียนตัวโอที่ตัวโอโอ
โอ เออ
โอ้กล้าทำ
โอ
เออโอ
เนาะ
เออเมียตาเฟียสเขียน
ได้ไม่เป็นไรนี่ไง
เออ โอเมียเฟียสโอเมียเฟียส
โอเมียเฟียส
โอ้แต่พุงมันยื่นได้เถอะ ทำไมมันกล้าทำอ่ะ ทำไมมันกล้า
เออเมื่อดำเมื่อดำทำดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา
ทำได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวถามเรื่องบ้านนี้บ้านอยู่ยำอยู่มานานยังหลังนี้
เออ
ประมาณเกือบจะปีแล้วค่ะ
ก็บ้านเขาเนี่ย
อยู่กับใครหนูอยู่กับใครนี่
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
เอาแม่เอางี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในบ้านหน่อย
อืม
ได้เลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านพี่มีของมามอบให้ครับไม่ใช่พี่นะรายการมีของมามอบให้
เออเนี่ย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 เอาไปเลย
เอาดีเข้าตัวอ่ะจักรยาน แอล เอ ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
ขอบคุณค่ะ
อ่านี่โอเค
ดีเลย
อ่า
ไปตรงนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตเข้าบ้านเนาะ
ได้เลยค่ะ
อ่าไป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 
แยม
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
บ้าอะไรแยม
แล้วทำไมตัวดำขนาดนี้อ่ะ
นี่แยมทำศัลยกรรมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยหรือเปล่า แต่ว่าถุงเท้าแยมดำมากเลยอ่ะแล้วแยมเอาถุงเท้าไว้ข้างบน
เฮ้ย
แยมถุงเท้าแยมดำ
ไม่หนูอาย
ตีท้ายครัว